โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง FantaTH นะครับอยู่กันในเกม raycityrebirth โอเคครับวันนี้ก็ มาตามสัญญาครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ กดติดตามช่อง YouTube FantaTH ถึง 100 ผู้ติดตามแล้วนะครับ โอเควันนี้ก็ บอกไงดีวันนี้ไม่มีอะไรครับก็อยากจะมาบอก ขอบคุณเฉยๆครับมาขอบคุณ ที่ติดตามนะครับก็ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมีแจกเดี๋ยวผมน่าจะมีแจกสัก 10M นะครับ แจก5รางวัลนะครับ แต่กติกาเดี๋ยวบอกอีกทีนะครับ แจก5รางวัลคนละ2M แล้วกันเนาะ ถือว่า งบช่วงนี้ไม่ค่อยมี โอเคแจกสัก5รางวัลรางวัลละ 2M 5 คน แล้วมีรางวัลพิเศษเป็นแคป lucky แล้วกัน lucky สักแคปหนึ่ง โอเคเดี๋ยว กติกาก็กดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ว่าดี ทำไมถึงอยากได้รางวัลนะครับรางวัลแล้วก็ พิมพ์ชื่อไว้ด้วยนะครับพิมพ์ชื่อ โอเค ทำไมถึงอยากได้รางวัลนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาถึง100ผู้ติดตามแล้ว ขอบคุณมากนะครับต่อไปก็เป้าหมายผมก็ 1,000 ผู้ติดตามนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกันแชร์ช่วยกันติดตามด้วยนะครับ ผมก็ ตั้งใจนะครับตั้งใจทำอยาก ให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผมก็ เต็มที่เต็มที่ครับ เต็มที่เลย เดี๋ยวคลิปเปิดแคปนี่เดี๋ยว ทำให้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผมช่วงนี้ก็ โอ้ผมนี่ งานเยอะครับก็ไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปให้เลยก็ขออภัยด้วยครับตรงนี้ โอเคครับก็กติกาก็ กดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับว่าอยากได้รางวัลไปเอาไปทำอะไรนะครับเอาไปตีบงหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวผมจะมาสุ่มนะครับสุ่มแจก5รางวัลนะครับถ้ามีคนคอมเมนต์เกิน5คนนะครับ แจก5รางวัลนะครับผม รางวัลละ 2M นะครับ แล้วก็มีรางวัลพิเศษเป็นแคปซูลนะครับแคปซูลเล็กแล้วกันเนาะปลอบใจ เป็นรางวัลที่6โอเคก็ กติกาตามนั้นเลยครับผมคอมเมนต์ อยากเอาไปทำเอาเงินไปทำอะไรนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ส่งถูกเนาะ เดี๋ยวผมมาทำคลิปเปิดสุ่มเป็นคลิปหน้าแล้วกัน จะได้ไม่ คั่นคลิปกันแล้วกัน อาจจะลง ให้เวลาสัก2 วันแล้วกันเนาะ2 วันในการคอมเมนต์นะพี่เนาะ โอเค ก็ขอบคุณมากครับ ไม่มีอะไรขอบคุณบอกขอบคุณจริงเลย แล้วผู้ติดตามครับ ขอบคุณมาก ถ้าใครมีลูก ใครมีหลาน ใครมีพี่ ใครมีน้องก็ สะกิดมาติดตามผมหน่อยก็ได้นะครับ <laughs> ใช้คำว่าสะกิดเลยนะ สะกิดมาติดตามผมหน่อยก็ได้นะครับ เดี๋ยว อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับใต้คลิปนี้ได้นะครับ โอเค ก็วันนี้คลิปสั้นๆนะ ผมก็มาขอบคุณ แล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรดีอ่ะ ผมก็ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจริงๆ ผมจะร้องไห้ โอเคก็ โอเคนะครับ ก็ตามนั้นนะกติกาก็ตามนี้นะครับผม พูดไปวน3 รอบแล้วนะ ทำให้ถูกนะ ขอสัก20ไลค์ได้ไหมคลิปแจกอะนะ โอเค ก็มีเพื่อนสะกิดเพื่อน มีหลานสะกิดหลานนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง FantaTH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ